สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม JaoKuma ไม่ได้อัดนานน่ะรู้สึกเขินไงไม่รู้ อยู่กับเกม Resident Evil 2 Remake ที่กะว่าจะอัดนานแล้ว แต่ไม่ได้อัดสักที พอดีมีงานนู่นนั้นที่ต้องทำและส่วนหนึ่งก็คือขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะอัด แต่ขยันเล่นเหลือเกิน เราไปเริ่มเลยดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ฟังนะผมจริงจังรู้ไหมผมเห็นมากับตาเลย
โอ้
ครับผมเชื่อครับคุณผมเชื่อ
โอเค
เล่ามาให้เราฟังเลยครับเล่ามาเลย
โอเคเรื่องมันเกิดเมื่อศุกร์ที่แล้ว
นึกว่าลืมเปลี่ยน
ผมเดินกลับบ้านหลังจากไปบาร์มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาผมเธอเดินเซไปมานึกภาพออกไหมผมเลยคิดว่าเธอน่าจะเมา
โอ้โห เอาล่ะ
ทำไมถึงยังเพิ่งมาอัดก็
บอกเรามาตรงๆนะคุณดื่มไปเท่าไหร่ล่ะคืนนั้นน่ะ
ความที่มีข่าว
ไม่นะผมแทบไม่ได้แตะเหล้าเลย
ไม่เอานะ
เรื่องภาคไทยของ
ไม่ฟังก่อนนะ เธอเดินเข้ามาใกล้จนผมมองเห็นเธอชัดขึ้น
RE4 Remake ที่ใกล้จะเสร็จแล้ว
คุณต้องได้เห็น
ที่จริงเสร็จแล้วแหละแต่เขายังไม่ปล่อย
ภาพของเธอมัน
ก็เทสนู่นเทสนี่อยู่
ดูเละไปหมด เธอดูเหมือนศพ
ก็เลยกะว่า
ยังกับศพเดินได้เลยเพื่อน
อัดภาค2ภาค3 เนี่ยให้มันเสร็จไป
เหมือนเมียฉันเลย
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเล่นเอานอนไม่หลับเลยตั้งแต่คืน
ให้เสร็จก่อนที่
เอาล่ะใจเย็นๆนะครับคุณใจเย็นๆนะเฮ้ยฟังนะ
ภาค 4 ภาษาภาษาไทยจะออก
คุณต้องเข้มแข็งเอาไว้โอเคนะอย่าไปกลัวโลกภายนอกนั่นรู้ไหม
ใช่แล้วล่ะคุณพูดถูก ถ้าเรารู้สึกแย่แค่กับเรื่องแบบนี้มันจะบ่อนทำลายเรา เคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้
ไม่เอาน่า เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
ก็ผมคงไม่ได้พูดอะไรมากเพราะตั้งใจเล่นนะ
โอ้ยง่วงนอนชะมัดเลย
ไม่ได้แตะนานมาก
เชี่ยแล้ว
เว้ ลุงชนไปแล้ว
ไม่ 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 ไม่
ขึ้นรถเถอะลุง
จะทำไงดี
ขึ้นรถเถอะ
ฉันจะทำไงดี
ขึ้นเถอะ เรียบร้อย ลุงแกโดนเซ็ตยอเรียบร้อย
ใช่ ฉันใกล้จะถึงแล้ว เธอก็รู้นี่ ฉันไม่เป็นไรแล้ว ดีเลย ฉันจะรีบกลับทันทีที่ได้เจอคริสนะ รู้แล้ว แต่ฉันต้องไปแล้ว ทำไมทุกคนเอาแต่คิดว่าฉันจะเจอปัญหานะ
นั่น
อะไรนะ
ปัญหามาแล้ว
สวัสดี
โอเคอยู่มั้ง
สวัสดีค่ะ
เรื่องเส้นผมเนี่ยมันมีให้ปรับไหมอ่ะ
มีใครอยู่ไหม
จะเป็นภาค4มันก็จะมีปรับเกี่ยวกับเส้นผม ทำให้มันกินสเปคมากขึ้น
สวัสดี
<laughs> ปรับทีเฟรมวิ่งไม่เกิน30อะ
คุณโอเคไหม
ลุง ใช่ลุงหรือเปล่า
รอนี่นะ ฉันจะไปดูข้างใน
ให้ดูจริงหรือเปล่า ลุง
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
เริ่มปิด ดีไหม ปิดแล้ว อยากเปิดดูหลอดเลือดอะ
อยู่นิ่ง ๆ นะ
โทษนะคะทุกอย่างโอเคไหม
ถอยไปคุณผู้หญิงผมจัดการได้
พระเจ้า
จัดการได้ครับ
ปล่อยเขานะ ฉันบอกให้ปล่อยเขาไง
การได้แต่โดน
อย่าเข้ามานะ
เขมือบไปแล้ว
แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ลำบาก รู้ว่า3นัดเนี่ยมันไม่ตายหรอก
ไม่มีทาง ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
ติดกดปุ่มตัว E จากภาค4
มันเหมือนกับฝันร้ายเลย
ลุงที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นมาแล้ว
โอ้อย่ายิงนะ
มาบลัง
เราต้องรีบไปจากที่นี่
คุณไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
ไว้ขอบคุณทีหลังก็ได้ตอนที่เราปลอดภัยแล้ว
เวรละ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดลีออนด้วย ไปเป็นชุด RPG เลย ไม่พูดกับใคร
มาเถอะ ขึ้นมา เกาะเอาไว้นะ
เนี่ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน
ผมก็ไม่รู้ ที่สถานีตำรวจน่าจะมีคำตอบนะ
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ผมลีออนเคนเนดีแล้วคุณ
แคลร์เรดฟิลด์
คุณอยู่แถวนี้เหรอ
เปล่า ฉันมาตามหาพี่ชายเขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
ดีแล้ว ที่เราได้เจอกัน ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกบ้าง ให้เสียงภาษาไทยโดยธานุดัน มอดเสียงภาษาไทยโดย Noob Translator ผลงานชิ้นนี้จัดทำขึ้นโดยไม่แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้น Resident Evil 2
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ เนื่องจากเกิดการระบาดไปทั่วทั้งเมือง ขอให้ทุกท่านมาหลบภัยที่สถานีตำรวจแรคคูนซิตี้ เรามีอาหารและการรักษาพยาบาลกับทุกคนที่ต้องการ
พระเจ้านี่มันไม่จริงใช่ไหม
สถานีตำรวจอยู่ไม่ไกลแล้ว พวกเขาต้องรู้อะไรสักอย่าง
แต่ถ้า เหลือแค่เราแล้วล่ะถ้าไม่มีใครรอดแล้ว
ไม่หรอกต้องมีคนรอดสิ นี่มันเมืองใหญ่นะ ต้องมีคนรอดแน่
ทางการ ต้องลงรถเดินแล้วแหละ
ดูเหมือนว่าเราต้องเดินจากตรงนี้นะ
เดิน เดินใช่ไหม
หรือไม่ก็ต้องวิ่ง
ใช่คงงั้น อ้าวพระเจ้า
ลีออนเราต้องถอยหลัง
รถของลุงแกมาแล้ว
ไรเนี่ย
จิตออปติมัสไปโอ้ยไอ้หนุ่ยนัก
สวยแล้วไง
โอ้อะอะอะ
แคลร์รีบออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันเปิดไม่ได้
ยึดเอาไว้
โอ้เวรแล้วไง
แคลร์คุณเป็นอะไรไหม
ว่าไงฉันไม่เป็นไร คุณเป็นยังไงบ้าง
ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันไม่ปลอดภัย
สวยนะสิ ล่วงหน้าไปก่อนเลย ไปเจอกันที่สถานีตำรวจ
หาวเลย
หยุดพักไม่ได้ ต้องรีบไปต่อ
ตื่นเช้ามาอาบโอ้โห ยังสลึมสลืออยู่เลย
มันเหมือนวันสิ้นโลกเลย สถานีตำรวจ
มาแล้วมาแล้วมาถึงสถานีแล้ว
ใกล้จะถึงแล้ว
อย่า อย่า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  อย่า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  อย่าอย่าอย่า สวัสดีครับ มีใครอยู่สถานีหรือเปล่า
มีใครอยู่ไหมคะ
ไม่มีหรือเปล่า
ไม่เอาน่าคริส พี่อยู่ที่ไหน เวรเอ้ย ในนี้ก็มีพวกมันด้วย
เดวิด มาวิน ได้ยินไหม ฉันเจอทางออกแล้ว มันเขียนไว้ในนี้
ยัง
ส่งกำลังเสริมมาด่วน ทางเดินตะวันออก
โดนกัดไปยังวะ เอเลียสโดนกัดไปยังวะ
ฉันต้องช่วยเขา
ไอฉากเมื่อกี้มันยังไม่โดนนะ ฉันต้องช่วยเขา เว้ย
ให้ตายสิ
อืม
อยู่ไหนนะ
อืม เลอะเสื้อหมดเลย
ตั้งสติไว้แคลร์ ตั้งสติ
มีเฟรมร่วงด้วย
พระเจ้าช่วย
เราเข้า เปิดประตู เปิดประตูแวนนี่สักที
ปิดไปก่อนเลย
ฉันมาแล้ว
เปิดประตู เราเข้า เปิดประตูเรา
กองนี้ก็หน่อยครับ
มาส่งมือมาดิ
ช่วยผมด้วย
จับไว้นะส่งมืออีกข้างมา
อืม
ไม่เป็นไรฉันจับคุณไว้แล้ว
อืม
โอ้พระเจ้าช่วย
อืม
มาวิน
ฉันเสียใจจริงๆ
อืมใส่เป็นไส้เลย แต่นี่ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่าฉากนี้นี่ เอ๊ะใครลุกมาครับ ผู้ใดลุกมากัน เออหัวเตะเลย
เอาจริงดิ
ไอ้ ลงไปล้มลงไป ไว้เตือนติด
ปล่อยนะปล่อยสิ ช่วยด้วยช่วยด้วย ระวังนะ
ผมจัดการเอง คุณไม่เป็นไรนะ
ว่าแต่ซอมบี้ตัวนี้มาจากไหนอะ
คุณปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้เดินมา
แค่ตอนนี้
ไม่มีไม่ใช่
มาวินบรานาร์ด
ขอบคุณค่ะ
ดูเหมือนว่ามีคนสอนคุณมาดีนะ
ค่ะ ฉันรู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไง
มาเถอะ
ไม่มีใครรู้เลยหรอว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันมีอยู่หลายทฤษฎี แต่ที่ผมรู้แน่ๆก็คือที่นี่เต็มไปด้วยพวกซอมบี้
ค่ะฉันก็ว่างั้น
เฮ้เฮ้เปิดเอาไว้นะ เพื่อฉุกเฉิน
ฉันอยู่ที่นี่ไม่นานแล้วพอเจอคริสแล้วเราก็จะไปจากนี่
นี่คุณเป็นน้องสาวของคริสเหรอ
ใช่ ทำไมล่ะคุณรู้อะไรงั้นเหรอ
เขาไปพักร้อนที่ยุโรปเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้ว
พักร้อนงั้นเหรอ นั่นเป็นข่าวดีเลย
มีอีกเรื่องที่ผมต้องบอกคุณ ดูเหมือนว่าจะมีทางออกไปได้ผ่านช่องทางลับนี่
ดีเลย เฮ้ เราต้องพาคุณไปโรงพยาบาลนะ
โอ้ไม่ละไม่เป็นไรหรอก ผมดูแลตัวเองได้
ไม่ คุณจะต้องได้รับการรักษานะ
ฟังนะแคลร์ รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ก่อน เพื่อที่คุณจะได้เจอกับพี่ชายคุณอีก เอาละ คุณต้องใช้ไอ้นี่
ไม่คุณเก็บไว้เถอะคุณอาจจะต้องใช้
คุณต้องระวังตัว ถ้าคุณเจอพวกมันแล้วก็ ไม่ว่ามันจะเคยเป็นใครมาก่อนคุณอย่าลังเล จัดการมันซะ หรือไม่ก็หนี
นี่ เอ้ยลงอีกแล้ว ไหนไหนไหน สิงโตขนองนา อะไรวะ เคลเคล กดผิด
งั้นเอเลียสก็คิดถูกสินะ
ค่ะแต่เรายังออกไปจากที่นี่ไม่ได้
ไม่ เปิดอะไรมัน ชอบเฟรมร่วงตลอดเลย เลยนะครับ สมุนไพรเขียว ของดีของเด็ดประจำซีรีส์
อ๋อ
สมุนไพร
อะไร โอ้พระเจ้าช่วยชายคนนี้ โอ้ อะไร
โดนเล็บหรือโดนลิ้นนะ
นั่นใครเนี่ย
พ่อหนุ่มคนนี้ก็โดนเล็บหรือโดนลิ้นนะ กดผิดแล้ว นี่เนี่ย ปิดไว้ปิดไว้ กระสุน จริงมีบางช็อตที่เฟรมมันร่วงอ่ะ แต่ก็ยังโอเคที่วิ่ง60ด้วย มาลาย เออ
แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ยิงพลาดไปหนึ่งนัดไง ฟันเนี่ย เอมอดหลอดเลือดก็ลงไปแล้วทำไมไม่เห็นขึ้นนะ
ไอ้ทุเรศเฮ้ย
กระสุน เอามาเยอะๆเลย ไม่ใช้ของเล่นปืนนะฮะ อย่างป้างเป๊ะเป๊ะ5 นัดแล้วนะพี่
อะไรกันเนี่ย
5 นัดเข้าหัวไม่ตายไม่ตาย รหัสก็9 95แล้วก็7จำได้เฉย เช็คดิโอเคนิ่ง นี่ ของน้องใหม่ ก็คือ เปิดลิ้นชัก ตัว N หรือเปล่าฝั่งนี้ N E D โอเค อันนี้ก็เป็นตัว M M R G โอเค Leon S. Kennedy ใส่เลยอ่ะ ส่งเลย ไปกดแทนที่เฉยเลยเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ เคลียร์เคลียร์ เพิ่งจะลุกเหรอ ลงไปนอนอีกทีไป นอนแบบไหนได้มันยังไม่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม นิ่งแบบนี้ ฟันไปหลายรอบแล้ว ละ ตอนนี้กดได้106เป็นม้วนฟิล์ม09เป็นกระสุน โอเค ข้างบ้านนี่ก็เปิดเพลงซะสนุกเลย ไม่รู้จะเสียงจะเข้าไหมหรือเปล่า กระสุน ฟิล์มก็ต้อง ไปที่ห้องล้างฟิล์ม เกาหัวเลย ล่วง เก็บ แล้วก็ผสมแล้วก็ไปร่วมกันเลย ผสมไปร่วมกันเลย คนบัดได้ โอเค รูปปั้น ขยันลุกจริงๆเลย ปิดไม้เลยปิดไม้ กว่าจะล้ม
โอ้ไม่นะ
หัวแตก ฟินดิ ยิงแต่ละทีหัวดังโพะดังโพะ หางยาง ทีนี้ก็ A C P ยังไม่เก็บกัน 1 2 1 4 2 1 4 2 1 5 4 2 1 5 7 6 3 8โอเค นี่ก็ เปิดไปเถอะ ไม่รู้จะได้มาเก็บหรือเปล่า กระสุนตุตี โอเคแล้วก็กุญแจ ดอกจิกหรือเปล่าใช่ไหม นี่มัน จะมีโพดำโพแดงดอกจิกแล้วก็ดำตัด ดำแดง อันนี้โพดำหรือเปล่า เพราะโพดำกับโพแดงเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะ เว้ย เรียบร้อยแหละ มีด ว่าจะใส่เลข2แล้วหน่อย มือก็ไวไป
เฮ้ยคุณมาจนได้มานี่สิ
มีอะไรงั้นเหรอ
คุณดูนี่
พระเจ้าก็ทำได้
รู้จักเขาเหรอ
ค่ะชื่อลีออนเคนเนดีคิดว่านะ
เจ้าน้องใหม่เองเหรอถึงว่าดูคุ้นๆคุณไปที่สวนนั้นได้ผ่านทางชั้นสอง ฝั่งตะวันออกนะ
โอเค ขอบคุณนะฉันจะไปหาเขา
โอเค หยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับผม สำหรับ part แรก ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้ก่อน เราเล่นต่ออัดต่อ แต่ part แรกจุดไว้ตรงนี้ถ้าชอบกด Like กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับ ว่าแตกฟินฟิน